ดูด่วนๆทีมชาติไทยถ้าชนะเติร์กได้อันดับพุ่งทะยานขณะที่ 11 ตัวจริงอีชิอิจัดเต็มลุยให้สุดเพื่อ 3 คะแนนด้านเมืองทองซ้อมแล้วส่วนการท่าเรือได้ดาวรุ่งจากบุรีรัมย์เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมขออัปเดตทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับในวันนี้จะมีโปรแกรมนัดสำคัญด้วยการลงเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับนัดที่ 2 ด้วยการไปเยือนเติร์กเมนิสถานในวันนี้ 4 ทุ่มไทยรัฐทีวี BG Sport แล้วก็ทวิชั่นถ่ายทอดสดสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับคือทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เดินทางไปถึงเติร์กเมนิสถานแล้วก็ได้มีเวลาฝึกซ้อม 3-4 วันนะครับในการซ้อมหญ้าเทียม ตอนนี้ก็พร้อมและสภาพร่างกายนักเตะทุกคนพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงครับคุณผู้ชมเกมนี้อย่างที่ผมรายงานไปตลอดว่าเป็นเกมสำคัญสำหรับทีมชาติไทยถ้าเกิดเราชนะได้โอกาสไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ยอยู่ในมือเราเลยนะเพราะเติร์กเมนิสถานเนี่ยคือคู่ต่อสู้ที่จะแย่งเข้ารอบกันโดยตรงถ้าบุกไปชนะบ้านเขาได้เนี่ยสดใสครับหลังจากนี้ ถ้าเสมอ ก็ต้องมาวัดกันนะสุดท้าย แต่ถ้าแพ้เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญของทีมชาติไทยให้อารมณ์เหมือนกับตอนที่เราเจอจีนในคัดบอลโลกเลยครับทีมชาติไทยถือว่าพร้อมมากๆและที่สำคัญนะครับนอกจากชนะและโอกาสจะไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเราจะมีสูงมากขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมการชนะเติร์กเมนิสถานได้เนี่ยมันจะทำให้ ranking ฟีฟ่าของเราพุ่งทะยานนะครับคุณผู้ชม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทัพช้างศึกของเราอยู่อันดับที่ 98 ของโลกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้นอกจากชนะอินเดียแล้วและถ้าเกิดเราสามารถบุกไปชนะเติร์กเมนิสถานได้เนี่ยเราจะได้คะแนนบวกเพิ่มเป็น 8.73 คะแนน จะทำให้ขยับอันดับนะครับจากอันดับที่ 98 ของโลกขยับขึ้นสู่อันดับที่ 92 ของโลกได้เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการขยับที่สูงมากและอย่างฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันได้คะแนนฟีฟ่า ranking เยอะเพราะฉะนั้นนัดนี้นี่คือแบบสำคัญสุดๆนะครับส่งผลต่อการเข้ารอบส่งผลต่อ ranking ฟีฟ่าอีชิอิ เกมนี้ต้องไม่มีคำว่ากักแล้วนะครับต้องจัดเต็มมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนี่คือเกมสำคัญของทั้งอีชิอิแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยถ้าชนะมาเนี่ยโมเมนตัมเราจะกลับมาดีอีกครั้งแล้วก็สิ่งที่อีชิอิทำมาเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยว่ากับการสร้างทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ มันก็ไปต่อกันได้โดยไม่มีคำถามอะไรแต่ถ้าแพ้เนี่ยบอกเลยว่าคำวิจารณ์จะถาโถมเข้ามาแน่นอนเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับคุณผู้ชมมีโอกาสเป็นชุดนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ผมย้ำอีกครั้งว่าไม่มีใครเดาใจอิชิอิได้ถูก นอกเสียจากว่าจะได้รับรายงานแบบตรงๆมา แต่ครั้งนี้ไม่ได้เอารายงานแบบตรงๆมาเปิดเผยนะครับแต่จากการคาดการณ์ของสื่อแต่ละที่นะครับก็มองเห็นตรงกันเลยนะครับประตูเป็นปฏิวัติคำไหมกลับมาเป็นตัวจริงนะครับถึงแม้สรดลฟอร์มดีแต่ปฏิวัติเป็นนักเตะที่เข้ากับแท็กติกอิชิมากที่สุด แบ็คขวาสุพนันบุรีรัตน์นะครับขณะที่แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นอิราฟานดอเราะครับคุณผู้ชมส่วนคู่เซนเตอร์เป็นเอเลียสดอเราะยืนคู่กับชินภัทรลีออกก็จะเป็นคู่นี้จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับพีรดลฉ่ำรัศมีจะยืนคู่กับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ1คนคอยตัดเกมอีก1คนคอยเคลื่อนเกมนะครับพีรดลกับพิธิวัฒน์ส่วนแนวรุก3คนนะครับชนาธิปสงกระสินเบนจามินเดวิดเจริญศักดิ์วงกรจะทำหน้าที่สร้างสรรค์เกมรุกทั้ง3คนจะคอยสลับตำแหน่งกันเล่นเล่นได้หมดปีกซ้ายมิดฟิลด์ตัวรุกปีกขวาส่วนหน้าเป้า ต้องใช้เป็นปรเมศอาจวิไลนะครับหลังจากฟ้องกำลังฟอร์มดีมากๆจากทีมชาติแล้วก็สโมสรยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วผมคิดว่านัดเนี้ย แท็กติกจะเหมาะกับฟ้องคือวิ่งไปรับบอลหลังแนวรับคู่ต่อสู้ฟ้องจะทำได้ดีโดยมีทีเด็ดเป็นสุประชัยใจเด็ดรออยู่หรือไม่แน่อาจจะส่งมายืนคู่กันก็เป็นไปได้รอลุ้นละกันนะครับลงไปใส่ให้สุดชนะให้ได้กลับมาเพื่อจะทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมันมีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะตอนนี้ฟุตบอลไทยก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับลิขสิทธิ์มีคนซื้อถ่ายทอดสดแล้วไทยลีกก็เป็นฤดูกาลมากกำลังจะมาเนี่ยทีมชาติไทยก็ต้องฟอร์มให้ดีนะครับ ซึ่งมาดามแป้งเขาคาดหวังที่จะให้บุกไปชนะเติร์กอยู่แล้วนะครับ สถิติที่เจอกับเติร์ก2ครั้งเนี่ยทีมชาติไทยชนะ1เสมอ1นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยในปี 2022 นะครับอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ไทยชนะเติร์กเมนิสถาน1-0แล้วก็เจอกันครั้งก่อนหน้านู้นเนี่ยเคยเสมอกัน3-3 ในปี 1998 ครับคุณผู้ชมโอ้โห สนุกแน่นอนติดตามรับชมเกมนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่าสกอร์จะออกมาเท่าไหร่คอมเมนต์เข้ามากันส่วนตัวผมคิดว่าทีมชาติไทยด้วยคุณภาพดีกว่าเกมนี้มันอาจจะอึดอัดนะคงไม่ได้เห็นเกมรุกที่ดูแบบไหลลื่นแต่สุดท้ายผมว่าทีมชาติไทยจะได้ความเก๋าของพวกพี่เจชนาธิป ความสดของปรเมศ แล้วก็มีประตูอย่างปฏิวัติที่กำลังมั่นใจผมว่าเราจะเฉือนชนะได้1-0 หรือไม่ก็2-1 ชนาธิป ปรเมศอาจจะมีสกอร์นะครับก็รอลุ้นเต็มที่ผมว่าถ้าเกิดหลุดฟอร์มอะเสมอ ผมว่าไม่ถึงขั้นแพ้แต่ถ้าแพ้บอกเลยว่ายับครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคุณผู้ชมลองฟันธงสกอร์เข้ามากันได้คิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมเชียร์ไทยอยู่แล้วผมว่าทีมชาติไทยบุกเฉือนก็ได้ชนะ3แต้มเนี่ยผมพอใจแล้วรูปเกมอาจจะไม่ได้สวยแต่ขอชนะไว้ก่อนเพราะเกมเยือนมันยากเสมอแล้วไปเล่นหญ้าเทียมต้องยอมแล้วว่ามันเป็นงานที่ยากถึงแม้ว่า มันจะเอามาอ้างไม่ได้นะแต่ก็ต้องยอมจริงๆว่าการปรับตัววิธีการต่างๆเราเป็นรองเจ้าบ้านแต่สุดท้ายแข่งสนามเดียวกันก็ต้องสู้นะครับแล้วต้องเก็บชนะเสมอผมเข้าใจ ชนะนี่ยิ้มเลยแต่ถ้าแพ้เนี่ยบอกเลยว่าหนัก คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ประมาณนี้ส่วนทีมชาติไทย U23 ก็จะมีอุ่นเครื่องก่อน จะไปลงเล่นชิงแชมป์อาเซียนชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแล้วก็ซีเกมนะครับ U23 ภายใต้การคุมทัพของนิชิกายะวันนี้จะมีคิวลงเล่นกับ UAE ในเกมอุ่นเครื่องที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา 6 โมงเย็นนะครับไปชมไปเชียร์กันเยอะๆจบ U23 และเชียร์ทีมชาติไทยต่อได้เลยนิชิกายะผมว่าตอนนี้ต้องหาชุดผู้เล่นที่เขาจะไว้ใช้เป็นตัวหลักในการไปลุยชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็ซีเกมลงถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมันต้องมีโครงแล้วนะครับตอนนี้ผมว่านะเจอ UAE เนี่ย ต้องเล่นให้มีผลการแข่งขันที่ดีหน่อยก็ได้นะเพราะว่าตั้งแต่คุมทีมมานิชิกายะเนี่ยไม่ชนะเลยนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอติดตามผมว่าเกมนัดนี้เนี่ยคงได้เห็นยศกรบุรพาเสกสรรลาตีธนวุฒิโพชัยเอราวัณกานิเย่น่าจะพร้อมเกมนี้เอราวัณต้องโชว์ฟอร์มให้มากกว่าเดิมหน่อยเกมที่เจอกับทางด้านของ ฮ่องกงใช่ไหมดู drop ๆไปแล้วก็อากาศร้อนแล้วก็เล่นได้แป๊บเดียว ก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปเล่นในช่วงครึ่งแรกนะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับนี่เป็นเรื่องราวของ U23 แล้วก็ชุดใหญ่ที่มาฝากกันจากนั้นไปอัปเดตเรื่องราวของสโมสรกันหน่อยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับพี่อ้นได้คุมทีมฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนักเตะที่มาฝึกซ้อมช่วงแรกก็เป็นนักเตะดาวรุ่งแล้วก็ตัวที่ปล่อยยืมก็จะมีนักเตะบราซิล2คนที่ทดสอบฝีเท้ายังคงอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าฟอร์มจะโดนใจพี่อ้นหรือเปล่าส่วนดาวรุ่งมีพวกกรกฎคณพจน์ ติดตามนะครับโหก็เดี๋ยวจะซ้อมเข้มข้นนะก็มีโอกาสได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่แหละนักเตะดาวรุ่งเซตนี้ของเมืองทองส่วนผู้เล่นชุดหลักๆเนี่ยจะกลับมาซ้อมภายในสัปดาห์หน้าหรือสิ้นเดือนแล้วกันนะครับ ก็ติดตาม แล้วก็เมืองทองมีข่าวว่ากำลังจะได้ตัวอดิศักดิ์มารินก้านะครับผู้รักษาประตูชาวบราซิลที่ค้าแข้งอยู่กับบาหลียูไนเต็ดในลีกอินโดซึ่งสื่ออินโดเนี่ยต่างลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ามารินก้าจะมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพกิเลนผยองซึ่งผมไปดูโปรไฟล์ดูวิธีการเล่นดูคุณภาพใช้ได้เลยอายุ34ปีแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูไม่ต้องห่วงครับเล่นได้ 4-5 ปีแล้วตัวใหญ่ผมว่าประตูแบบนี้จะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรับของเมืองทองแล้วก็ขจัดปัญหาเรื่องของผู้รักษาประตูที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจไม่ค่อยได้ผมว่าเอามาเลย ในเมื่อประตูไทยเมืองทองยังดีไม่สุดและใช้งานก็เกิดข้อผิดพลาดเนี่ยเอาประตูต่างชาติมาเอามาแข่งกับประตูไทยผมว่าน่าจะสนุกจะทำให้กรกฎคณพจน์ได้แบบบิ้วตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับก็รอติดตามแล้วกันส่วนท่าเรือก็ซ้อมแล้วนะครับภายใต้สีเสื้อ ชุดใหม่แบรนด์มิซูโน่นะครับกาม่าก็เปิดตัวเรียบร้อยพร้อมกับทีมงานด้วยนะคุณผู้ชมเอาทีมงานมาพอสมควรเลยนะกาม่าแล้วก็ท่าเรือก็เปิดตัวนักเตะใหม่1คนด้วยนะครับก็ ไปดึงมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือแคลนไลอัน เป็นกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน20ปีนะครับก็ลงเล่นไป กับชุดเยาวชนของ U20 ทีมชาติไทยไง ส่วนกับชุดใหญ่ของบุรีรัมย์เนี่ยโอกาสไม่มีครับโหก็ดูชุดใหญ่ของบุรีรัมย์นี่ เจ้าตัวก็เลยตัดสินใจหาความท้าทายใหม่นะครับย้ายจากบุรีรัมย์มาอยู่กับการท่าเรือเนี่ยด้วยสัญญา2ปีด้วยกันนะครับแคลนไลอันเนี่ยเขาเคยเล่นอยู่กับเล็กแฮมทานเมียพอร์ตเวลในระดับลีกทูนะครับแล้วก็มาอยู่กับบุรีรัมย์แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นก่อนจะถูกปล่อยให้ศรีสะเกษไปยืมตัวใช้งานในไทยลีก2นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเข้ามาเนี่ยจะสามารถยกระดับตัวเองแล้วก็เป็นขุมกำลังสำคัญของการท่าเรือได้หรือเปล่าสำหรับเคลันธนดรไลอันนะครับก็ติดตามแล้วกันนะเสื้อการท่าเรือภายใต้แบรนด์มิซูโน่เนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอย่างมากก็เดี๋ยวรอดูนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ